นี่เพื่อนๆ นี่มันตัวอะไรวะ จะกบก็ไม่ใช่ จะถ้วยก็ไม่เชิง เออ นี่มัน ไอ้ห้าว โอ้โห อยู่สภาพแบบนี้ต้องแกล้งสักหน่อย จัดไป <laughs> มันอิ่มนะเพื่อนๆ ตอนนี้คือมันอิ่ม <laughs> มึงอิ่มมึงขยับไม่ได้ มึงตาย <laughs> นี่ เป็นไง นี่ <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมก็เพิ่งทำความสะอาด กบนะครับ น้องกบ horned frog แล้วก็ bullfrog ไซส์เล็กนะครับเสร็จ แล้วก็มีพวกไอ้อูด ไอ้อูดไอ้เบียดอาง ไอ้ห้าว เจ้าเบิ้มนะครับผม แล้วก็มีกล้วยฉาบนะครับผม อยู่ตรงนี้เนี่ย เราจะมาให้อาหารนะครับ วันนี้จะให้อาหารลูกกบ horned frog แล้วก็กบ horned frog ตัวใหม่ ที่เพิ่งลงคลิปไปเมื่อคลิปก่อนนะครับ คลิปล่าสุดสามารถกลับเข้าไปดูได้นะ ว่าพี่คนไหนเป็นคนนำมาส่งให้นะครับเนี่ย พวกนี้เป็นกบ horned frog นะครับผมชุดใหม่นะ เราก็จะมาให้อาหารวันนี้นะครับ เพราะว่าเพิ่งทำความสะอาดเสร็จนะ อาหารนะครับ อาหารที่จะให้ก็วันนี้เป็น ลูกปลา อีพวกปลาซิว พวกลูกปลาขาวอะไรเงี้ยครับอ่าเราจะเอามาให้เนาะเดี๋ยวจะลองให้พวกไอ้ห้าวไอ้อูดไอ้เบิ้ม เจ้าเบียดอ่างกินลองดูนะครับผมไม่รู้ว่าจะกินไหมนะ ปกติกินแต่หนอนกับแมลงสาบ <laughs> มาทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาดู ลูกกบ bullfrog กันนะครับผม forceps นะ ผมก็เตรียมมาเป็นแบบ สองรุ่นนะครับผม เป็นแบบเล็กกับแบบใหญ่เนาะ แบบเล็กเราก็จะ ป้อนพวกไซส์เล็กละกันเนาะ ส่วนแบบใหญ่ก็น่าจะ ไม่เกินไอ้ห้าวอ่ะ ก็ตัวแรกที่เราจะให้เนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้เป็นลูกกบละกัน ลูกกบ horned frog นะครับผม ตัวสีเขียว เดี๋ยวจะลองให้เป็นปลาไซส์เล็กดู นะครับ ตัวนี้ น่าจะหั่นนะ หั่นสองชิ้นอย่างเงี้ย อุ้ย <laughs> หั่นได้ไหมเนี่ย มีดก็ไม่มี แป๊บหนึ่งขอหั่นปลาแป๊บหนึ่ง อ่าได้ละได้ละ นี่หั่นมาแล้ว โอ้ย อ่ะลูกพี่เอาเปล่า เออโอ้กินนะครับผม มีไส้ด้วย นะเป็นลูกกบ horned frog นะให้กินปลานะครับผมจะปลอดภัยละ ให้กินพวกปลาซิวพวกนี้จะย่อยง่ายหน่อยนะครับผม ดูมันกินดูมันกินเพื่อนๆเอา งับลูกพี่งับ โอเคเดี๋ยววางน้องไว้ก่อนนะครับอ้าวหมดแล้วนี่ ดูดิจะหมดแล้ว อ่าเดี๋ยววางไว้ตรงนี้แหละ ตัวต่อไปเป็นตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้ให้เป็นส่วนหาง <laughs> หางปลานะครับ ตัวที่หั่นออกจากตัวเมื่อกี้นะ เห็นไหม ใช้ forceps เล็กนะ จะง่ายหน่อย สำหรับกบสำหรับกบแบบไซส์เล็กแบบนี้นะครับ เอาไหมเนี่ย เฮ้ย เอา เนี่ย เนี่ย อือหือโอ้ถอดเกล็ด ถอดเกล็ดปลาเองซะด้วย <laughs> ลูกพี่เอ้ย เอ๊บ อืม ย้าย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 มานี่หน่อย เฮ้ยหมอก อย่านะ อย่าทำตัวเป็นเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา หมอก เฮ้ย หมอกหมอกหมอกถอยไป เราต้องปิดฝาก่อนนะครับ ไม่งั้นหมอกอิ่มแน่ เฮ้ยหมอก ดูดิ ดูสายตาเขาก่อน เราจะไปทำอะไรเขาอ่ะ ต้องดูสายตาเขาก่อนดี โจ้เอ้ย เดี๋ยว ตัวนี้นะครับ ให้เป็นชิ้นนี้ละกันเนาะ ลองดูได้ไหมอุ้ยได้อยู่ ได้อยู่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยกินอยู่ เอ้ย เพื่อความไม่เสียเวลานะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเปิดตัวนี้ดีกว่า เราจะดูสองตัวไปพร้อมกันได้ไหมเนี่ย ได้อยู่แล้ว อืมหมอก ฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัวนี้เอาเรื่องอยู่ เอาลูกพี่ เอา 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 เอาเราไม่กินแล้วอ่ะ เราอ่ะ เราไม่กินแล้ว ชิ้นใหญ่ไปหรือเปล่าที่ไม่กินเนี่ย ชิ้นใหญ่ไปเหรอ ตัวอื่นเขากินได้อยู่นะ ชิ้นใหญ่ไปแน่ๆเลยเนี่ย ตัวนี้ไม่ค่อยกินนะเพื่อนๆ เป็นตัวเดียวเลยที่ไม่ค่อยกิน เป็นอะไรไม่รู้นะครับผม ตัวนี้กินนะเนี่ย ชิ้นใหญ่มันก็กินได้ คือมันกินได้ มันไม่ได้ใหญ่ขนาดที่แบบว่ากบจะกินไม่ได้นะ มันพอดีปากอยู่ ลูกพี่ ลูกพี่ โอ้ไม่กินเพื่อนๆ ไม่เป็นไร เราวางไว้ตรงนั้นแหละ มาเดี๋ยวเรามาให้อาหาร กบชุดใหม่ นะครับผม กบชุดใหม่เรา เดี๋ยวขออนุญาตย้ายมาวางไว้ข้างหน้าก่อนนะครับ จะได้ ดูชัดๆกัน ย้ายไหมวะ ไม่ต้องย้าย ไม่ต้องย้ายไหม โอ้โห หลายจิตหลายใจเหลือเกิน ปิดกบไว้ก่อน <laughs> อ่า เดี๋ยว ขยับมาตรงนี้สักหน่อยละกันเนาะ นี่ ประมาณนี้ก็ได้แล้วละ ไม่ต้องย้าย เออ ย้ายมาประมาณนี้แหละ อึบ อึบ มา ตัวแรก ตัวแรก นี่ ตัวไหนดีนะ เอาตัวไหนให้น้องดี ตัวนี้ไหม ทบสองเลยไหมลูกพี่ สองไหวไหม ฮะ กินได้ไหมเนี่ย ให้สองเลย กินได้ไหมลูกพี่ หรือว่าอิ่มอยู่แล้วพี่เขาเลี้ยงดีมากเลยนะ ดูรูปทรงดูเนื้อหนังเนี้ยน่าจะอิ่มอยู่แล้วหรือเปล่าเนี่ย ไม่กินตัวใหม่ไม่กิน โอ้โหยังไม่ยอมกินเลยน่าจะ อิ่มอยู่แล้วหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าไม่กินแล้วเวลาเรามาเอาปลาไปให้ตัวอื่นแล้วงับมือเราไม่เอานะ เอาลูกพี่เอาป่ะ ฮะ เออตัวใหม่ไม่ไม่ยอมกินว่ะทุกคน แป๊บนึงแป๊บนึง ตัวนี้ล่ะโอ้ตัวนี้สวยนะเนี่ย ตัวนี้สวย เอาไหม เอาป่ะอุ้ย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  นายงับผิดนายงับผิดเออ นายงับผิดอือหือ จัดไปหนึ่งตัวอะ ลองลองให้ลองให้ตัวนี้ดูต้องแย่ปากหรือเปล่า ฮะลูกพี่ ต้องแย่ปากหรือเปล่า ไม่เอาไม่เอา นี่ก็ต้องแย่ปากไหม ก็ไม่เอานะครับผม โอเคเดี๋ยวเราย้ายมาให้ตัวนี้หน่อย โอ้โห ท้องแฟบเลยกลืนปลาลงไปทำยังไงเนี่ยกลืนปลาลงแล้วท้องแฟบเนี่ย อืม เดี๋ยวลองให้น้องตัวนี้ดูนะครับเพื่อนๆอ่ะเอาป่ะดูพี่ เอาไหม เอาไหม เอาเปล่าไม่เอา ไม่เอาไม่เป็นไร อ่ะ ต่อไป ยาวๆคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะนะเพื่อนๆนะ อุ้ยกินครับผม <laughs> อ่าอย่างน้อยๆก็กินไปสองตัวนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับมันอาจจะไม่มีไม่ได้มีอะไรเยอะนะเพื่อนๆนะผมแค่แบบ มาให้อาหารกบนะครับให้เรื่อยๆชิวๆอะไรเงี้ย <laughs> ชิวๆไปเรื่อยอ่า ตามสไตล์ ตามความขี้เกียจ นี่ เราลอง ไอ้ชาบกล้วยชาบนะครับน้องกล้วยชาบ อึ๊บ อื้อแล้วก็ไม่ยอมปล่อยด้วยเอาไปทั้งไม้ทั้งปลาเลยเนี่ย ชาบ นายจะโอ้โหมันเอาไปทั้งไม้ทั้งปลาเลยเพื่อนๆชาบเอ้ยปล่อยเออ โอ้โหไอ้ฉาบไม่น่าล่ะ วันนั้นมันงับผมนะทุกคน เดี๋ยวชุดนี้นะครับผมจะย้ายออกมาให้มันโดนแสงหน่อยเนาะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอย้ายน้องกบออกมาข้างนอกสักแป๊บหนึ่งนะครับผม มามาแล้ว ลมอาจจะแรงนิดนึงนะเพื่อนๆนะ <laughs> เอาสักกี่ตัวดีเรา นะ เนี่ยนะครับ ว่าจะให้สักสองได้ไหม ได้ไหมสองตัว สองตัว อุ้ย โอ้โห งับนะครับผม ทั้งสองเลยนี่เป็นไง งับทั้งสองเลย โอ้โห หมดภายในพริบตา มา เจ้าแดงหน่อย เจ้าแดงจะให้เป็นตัวใหญ่นะครับ ให้เป็นแบบปลาตัวใหญ่ละกันเนาะ แดง อ่ะ แดง เจ้าแดง แดงเอ๋ย โอ้ย เอ้ย แดงไม่กินว่ะ แดง เอ้า ไม่กิน แดงไม่กิน อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย ฮะ อะไร อืม อืม เนี่ย เมื่อกี้เดินตามอยู่นะ เออ ก็มุมกล้องอาจจะแปลกๆนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าโทรศัพท์ถ่ายนะครับผมมันไม่ค่อยจะ เขาเรียกยังไงอ่ะ มันมีขีดจำกัดมันหน่อยนะ ไม่ได้เหมือนพวกกล้องหรือ GoPro นะครับผมอาจจะมีการสั่นไหวอาจจะนะโทนสีโทนสีอะไรเงี้ยอาจจะไม่สวยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เราใช้โทรศัพท์แค่เครื่องเดียวนะครับ ในการทำ YouTube นะ TikTok อุ้ยอุ้ยอุ้ยอือหือ อือหือ พูดยังไม่จบเลยงับไปแล้ว <laughs> ไอ้นี่อ่ะไอ้กล้วยไข่ที่เคยงับนิ้วผมอ่ะเพื่อนๆ ตอนมันตอนมันยังเด็กนะ มันเคยงับผมไปรอบนึงนะ เฮ้ยปะตัวต่อไปแน่ น้องขนุน หนุนเอ้ย โอ้ยหนุน หนุนเอ้ยเอ้ย หนุน หนุน หนุนกินหมดแล้ว โอ้โห หนุนเอ้ย ไอ้ขนุน เฮ้ย มันยังกินอยู่หรือเปล่ามา เดี๋ยวกลับวนกลับมาให้เจ้านี่ต่อนะครับผม กลับมาให้กล้วยหอมต่อ เมื่อกี้รวบไปสองแล้วรอบนี้ตัวเดียวพอ เอาเอาอีกป่ะเนี่ย ไม่เอา เอาอิ่มแล้ว โอ้โห อิ่มแล้ว ดูดูดู ซื้อมาตั้งเยอะตั้งแยะ <laughs> ไอ้แดงเนี่ยนะ อุ้ย ตัวโคตรใหญ่ไม่ยอมกิน เดี๋ยวเอาตัวใหญ่เอาตัวลองเอาตัวใหญ่ให้แดงดู แดงอะ เอาเปล่า เอาเปล่า เอ้ย แดงไม่เอาอะ น่าจะอิ่มหรือเปล่า อิ่มอะไร ช่วงนี้คืองดอาหารนะครับผม เพราะว่าเรากลัวมันจะอ้วนเกินไปไง เราก็เลยงดอาหาร อะ ไอ้อุ้ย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  กัด อือหือ อืมอืมอืมนู่นนู่นนู่น ได้ปลาแล้ว ได้ปลาแล้ว มันกัดโดนฟอสเซป <laughs> อืม มาลองให้ขนุนอีกตัว ขนุนอีกไหมอีกไหมลูก หืม ถูหน้าถูตาเล่นถูหน้าถูตาเล่นเราอะ ถูหน้าถูตาเล่นเฮ้ยไม่เอา ไม่เอาแล้วนะครับสำหรับ horned frog ไม่กินแล้วเนาะ เดี๋ยวเราลองไปให้พวก bullfrog กันหน่อยไหม bullfrog หรือไม่ก็กบไทยเผือกอย่างเงี้ยเออ ป้าเพื่อนๆเดินลุยกัน มาตรงนี้เป็นที่วางแล้วกันเนาะ ให้รุ่นไหนดี รุ่นเล็กนะครับจะให้เป็น แมลงละกันนะครับนะ เนี่ยลองมาให้รุ่นใหญ่นะครับเพื่อนๆให้พี่เบิ้มก่อนเลย พี่เบิ้มอยู่ในนี้นี่เปิดมาก็เจอเลยพี่เบิ้ม ปึ๊บ แห้งพี่เบิ้ม ปลาสดๆลูกพี่เอาเปล่า ปลาสดๆเงี้ยพี่เบิ้มไม่เอา <laughs> พี่เบิ้มไม่เอา โอ้ย นี่นี่นี่ ตัวที่ทุกคนรอรอรอเขาเรียกอะไรนะ <laughs> ตัวที่คนรอดูเออและรอชมนะครับผมรอติดตามมันตลอดนะครับเห็นถามหากันเยอะ ผมจะให้เป็นตัวใหญ่เลยนะเพื่อนๆนี่ไซส์นี้นะครับผม ไม่รู้ว่าจะกินไหม เอ้ย อ้าว ลูกพี่ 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 ไอ้ห้าว โอ้ยไอ้ห้าว ห้าวกลัวปลา ทุกคน ทุกคน ดูนะ ไอ้ห้าวกลัวปลา <laughs> โอ้ยไม่กินอ่ะทำไมอ่ะ โอ้โหไปซื้อมาตั้งกงตั้งไกล สุดท้ายห้าวก็ไม่กินแล้วก็ซื้อมาเยอะด้วย หมดตังค์ตั้งสี่สิบบาทนะวันนี้ นะออกมาลูกพี่ ฮะ เบียดอ่าง เดี๋ยวเรารอดูนะครับเดี๋ยวเราจะลองให้อ่ะ ปลาตัวเดียวกันเลยนะกับไอ้ห้าวนะ ดูกันว่าอ่างจะกินไหม อ่างกินปะลูก เพี้ยเพี้ยเพี้ย อ่าง ตบหน้าปลาตบหน้าเนี่ยปลาตบหน้าอ่าง ไม่กิน เฮ้ยอ่างก็ไม่กินห้าวก็ไม่กิน คือแบบ ติดนิสัยหรือเปล่าพวกเนี้ยกินแมลงสาบเยอะมากกินหนอนนกเยอะมากอ่ะเปลืองเงินอ่ะ ก็เลยลองไปซื้อปลามาให้กินดูนะครับผมสรุปไม่ค่อยกินกันน่ะ คืออยากกินแต่ของแพงว่างั้น ตังคนเลี้ยงก็ไม่ค่อยมีเนี่ยเอาอุด โอ้ ไม่เอาเหมือนกันว่ะปะ ไปดูกบไทยเผือกกันเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูน้องกบไทยเผือกกันเนาะ ไปไปดูว่าจะกินไหมนะครับผมไปลุยกันเลย มาทุกคน นู้นนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำเลย เพิ่งเปลี่ยนน้ำให้ไซส์เล็กเสร็จไปนะครับผม ก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนให้กบไทยเผือกจริงๆตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายนะแต่พวกนั้นมันไม่กินอ่ะ ลูกพี่เอาเปล่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยเนี่ย เฮ้ยกบไทยเผือกอย่างกับเครื่องสูบน้ำอ่ะสูบปลามับมับมับเข้าไปเลยเมื่อกี้ อือหือ นี่อีกตัว ให้ไอ้ขุนนะครับเมื่อกี้ไอ้ขาวกินไปแล้วคุณเอ้ย คุณ คุณครับ คนไอ้คุณ กินไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยไอ้ขุน <laughs> คุณกลัวปลาวะนี่เอาปลาฟาดหน้าปลาฟาดหน้าปลาฟาดหน้าคุณ อุ้ยไอ้คุณ คุณ คุณ <laughs> คุณไม่กินเอาอีกป่ะขาว เอาอีกไหมฮะเอาอีกไหม ไม่เอาแล้วนะครับผมอิ่มกันแล้วนะครับผมโอ้โห มา ขอเดินกลับมาดูกบหน่อยดีกว่านะครับผม ครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พี่เกมด้วยนะครับผม ก็มาชิวๆกันนะครับยามเช้าวันนี้นะ สรุปกินไม่หมดนะครับผมกบกินน้อยมากนะกบพวกนี้นะ สองสามวันกินทีอย่างบูฟอกนะเป็นอาทิตย์นะครับกว่าจะกินทีเนาะ <sighs> ดูดิ ซื้อมาสี่สิบบาทกินไปอยู่สี่สิบสตังค์ <laughs> ป้าครับเพื่อนๆพี่เกมไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ